เครื่องพิมพ์ใบเสร็จแบบหัวเข็มม้วนเก็บสำเนาและตัดกระดาษอัตโนมัติ EPSON TM-U220A จาก POSPAK นะครับวันนี้นะครับมีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จแบบหัวเข็มนะครับจากแบรนด์ EPSON นะครับรุ่น TM-U220A นะครับตัวนี้นะครับม้วนเก็บสำเนาอัตโนมัตินะครับมาดูที่ภายนอกของตัวเครื่องก่อนนะครับวัสดุที่ใช้นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งได้หลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะนะครับหรือว่าแขวนไว้ที่ผนังก็สามารถทำได้นะครับก็ความเร็วในการพิมพ์ของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 4.7 บรรทัดต่อวินาที อายุการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ 18 ล้านบรรทัดนะครับมีระบบตัดกระดาษอัตโนมัตินะครับที่มีอายุการใช้งานถึง 800,000 แผ่นทำให้เครื่องพิมพ์พร้อมสำหรับการใช้งานที่ต่อเนื่องและยาวนาน ในส่วนของการบำรุงรักษานะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตลับหมึกนะครับการเปลี่ยนใบเสร็จนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับก็เพียงแค่เรานี่ครับกดตรงนี้ขึ้นนะครับ ก็จะเปิด อันนี้จะเป็นในส่วนของการติดตั้งสติกเกอร์นะครับ และในส่วนของข้างหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการติดตั้งตลับหมึกนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะดูวิธีการติดตั้งแบบละเอียดนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับซึ่งทำคลิปวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ POSPAK นะครับ www.pospack.com Line Official Account @pospack เบอร์โทรศัพท์ 020263361-2 POSPAK ยินดีให้บริการครับ